หนึ่งสองซ้ำเว้นดังดัง I want to be อ่ะ T-shirt t h i r ยิ้มสวยๆนะคะ t s h i r ยิ้มอีกยิ้มกว้างกว้าง when I go up นนเ,เ,เดี๋ยวอย่าพ่งหนึ่งสองไป When I go out I want to be policeman Very good When I go out I want to be a, so. a chef ี่ยสวยด้วยสิคะคนสวยนะไปแล้ว